คูณสามมาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาท วายหนึ่งตัว คูณห้ามาอีกเจ็ดร้อยหกสิบบาท วายสองตัว มาอีก สี่พันสามร้อยยี่สิบบาท สวยๆคุณผู้ชม โอ้โห โคตรจะแจ่มเอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับซึ่ง เกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ทุกคนก็คือสล็อตมาจงเวย์สองนะครับที่มีอัตราชนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมโอ้โหถือว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมจะสามารถทำกำไรจากการเล่นตามสูตรได้หรือเปล่าถ้าเบื่อคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับก็ไปลุยกันเลยครับไป มาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมสล็อตมาจองเวย์สองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมของค่ายสล็อต pg นะครับใครที่ชอบเล่นสล็อตนะครับภาพสวยๆนะครับก็แนะนำสล็อตของค่าย pg เลยนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ทุกๆคนเลยนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็ทุนประมาณหลักร้อยนะครับทุกคนใครทุนน้อยนะครับก็สามารถดูแล้วก็เล่นตามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาเทคนิคนะครับมาให้คุณผู้ชม ได้รับชมกันนะครับจะหาเขาจะเรียกว่าอะไรดีครับ หาเทคนิคมาแบ่งปันนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับไปดูเกมกันต่อเลยโอ้จังหวะนี้สิบสองบาทเบาไปนิดนึงคุณผู้ชมตอนนี้เบ็ดอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับโอ้โหจังหวะนี้เงียบๆเลยทุกคน scatter มาทีละตัวสองตัวนะครับ โอ้โหมาหน่อยครับผม อ่ะจังหวะนี้สิบสองบาทคูณสองโอ้โห น่าเสียดายทุกคน น่าเสียดายจริงๆครับเบาไปนิดนึง ไปครับผมลุยกันต่อโอ้โหทุกคนจังหวะนี้ อ่ะมาจังหวะนี้ยี่สิบสี่บาทคูณสองไม่ไหลด้วยโอ้โหทุกคนเงียบมากๆเลยครับตอนนี้โอเคครับผมมีลุ้นเข้าฟรีเกมนะครับจังหวะนี้ทุกคนมีโอกาสหนึ่งช่องยังไงโอ้โหสิบแปดบาทวายสองตัวคูณสองมาไหมโอ้โหไม่มาด้วยเบาเกินเบาเกินพี่มาหน่อยครับผม โอ้ทุกคน scatter มายั่วทีละสองตัวนะครับ โอ้โหมันไม่พอมันต้องมีสามตัว scatter โอ้โหทุกคนยาวๆเลยครับผมตอนนี้ จังหวะนี้สิบบาทคูณสองมาไหมยี่สิบสี่บาท วาย สองตัวคูณสามมาอีก หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาทสวยๆ วาย สามตัวคุณผู้ชมมาอีกสองร้อยสี่สิบบาทไหลมาโอ้โห ได้อยู่นึกว่าจะไม่มาแล้วนะครับสำหรับการเข้าแบบ big big จำๆแบบนี้ทุกคนโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่พอต่อกำลังใจไปอีกนิดนึงนะครับทุกคน โอ้โหปิดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีกแปดสิบหกบาททุกคนโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดแล้ว โอเคถือว่าสวยงามอยู่ครับทุกคน โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอขยับ bet หน่อยนะครับ หกสิบ อ่าขอลองขยับไปแปดสิบเลยแล้วกันทุกคนไปครับผมลุยกันเพราะว่าถ้าแปดสิบบาทเราก็จะปั่นได้ประมาณถ้ายี่สิบครั้งก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับได้ประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับยี่สิบครั้งกว่าๆโอเคน่าจะพอนะครับวัดดวงกันไปเลยทุกคน มาโอ้โหจังหวะนี้ลุ้นเข้า free game แล้วยังไงครับผมมีโอกาสดึงช่องโอ้โหทุกคนไม่มามายั่วจริงๆนะครับสำหรับ scatter มาทีละสองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับถ้าเราได้ scatter หรือว่าตัวอักษรจีนสีแดงสามตัวเนี่ยเราจะได้เข้า free game นะครับ โอเคทุกคนโอ้โหคูณห้าไม่ไหลด้วยปิดไปที่แปดร้อยครับอีกแปดสิบบาทจังหวะนี้เก้าสิบหกบาท วาย สามตัวคูณสองมาอีกเจ็ดร้อยสี่สิบบาทสวยๆคูณสามโอ้โหทุกคนปิดไปที่แปดร้อยบาทถ้วนๆเลยนะครับโอ้โหเริ่มมาแล้วทุกคนเริ่มมาแล้วครับ อ่ะมาโอ้โหจังหวะนี้แปดบาทเมื่อกี้เพิ่งชมไปทุกคนมาแบบเบาๆเลยโอ้โห อ่ะไปครับผมลุยกันต่อ อ่าจังหวะนี้สิบสองบาท วาย สองตัวทุกคนโอ้ไม่ใช่ วาย นะครับ scatter พูดผิดทุกคน โอ้โห ไปครับผมโอ้โห มาโอ้โหทุกคนหน้าสวยจัดเลยนี้ถ้า ห้า ห้าจุดเข้าช่องสองนี้บันเทิงอ่ะผมบอกเลยอาจังหวะนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทคูณสองก็ไม่ไหลอีกแล้ว โอ้โหทุกคน เหมือนจะเริ่มเงียบไปแล้วนะครับตอนนี้คูณสองว่าไงครับผมคูณสองโอ้โห ไปลุยกันต่อทุกคนอ่ะมาครับผมลุ้นเข้า free game อีกแล้วมีโอกาสสองช่องนะครับรอบนี้โอ้โหช่องแรกผ่านไปแล้วทุกคนเหลือช่องสุดท้ายและท้ายสุดหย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 ุดโอ้โห เลยป้ายทุกคนโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะครับเมื่อกี้นึกว่าจะหยุดให้กันสักน้อยเลยป้ายเฉย อ่ะโอ้โหเจ็ดสิบสองบาท ไปลุยกันต่อครับผม โอ้ทุกคนเงียบไปแล้วว่า โอ้โหยาวๆเลยครับตอนนี้ยังไงเนี่ย ไป โอ้โห เงียบยาวๆจริงๆทุกคนตอนนี้สี่สิบบาท วาย สองตัวคูณสองมาอีกสี่สิบแปดบาทนะครับคูณสามโอ้โหปิดไปที่แปดสิบแปดบาท โอ้โหจังหวะนี้สี่สิบบาททุกคนคูณสองว่าไงครับผมคูณสองก็ยังไม่มาปิดไปที่สี่สิบบาทเท่านั้น ไปครับผมลุยกันต่อจังหวะนี้สี่บาท วาย สองตัวมาอีกสองร้อยสี่สิบแปดบาทคูณสามโอ้โหสองร้อยห้าสิบสองบาทนะครับในรอบนี้ ไปครับผมจังหวะนี้สี่สิบบาท วาย หนึ่งตัวมาอีกสองร้อยแปดสิบแปดบาท วาย หนึ่งตัวคูณสามไม่มา โอ้โหน่าเสียดายทุกคนนึกว่าจะไหลคูณสามนะครับจังหวะนี้ วาย หนึ่งตัวอีกแล้วมาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทคูณสามมาอีกเจ็ดร้อยยี่สิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณห้ามาอีกเจ็ดร้อยหกสิบบาท วาย สองตัวมาอีก สี่พันสามร้อยยี่สิบบาทสวยๆคุณผู้ชมโอ้โห โคตรจะแจ่มโคตรจะแจ่มจริงๆคุณผู้ชมโอ้ยสวยจัดๆเลย โอ้โหสุดจัดคุณผู้ชมโอ้โหตอนแรกนึกว่าแบบจะมาแบบสักคูณสามนะครับนึกว่าแบบจะไม่ไหลแล้วทุกคนโอ้โหโคตรจะสวยอะครับตอนนี้คือเป็นเงินรางวัล super mega แล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสรุปยอดกันสักครู่นะครับโอ้โห อ่ะปีไปที่ หกพัน กับอีกยี่สิบแปดบาททุกคนเป็นเงินรางวัล super mega เลยทีเดียวนะครับ หกพัน กับอีกยี่สิบแปดบาทโอ้โหถือว่าสวยงามใช้ได้เลยทุกคนโอเคครับทุกคนวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นตามสูตร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าแจ่มแมวใช้ได้เลยสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมบอย แอนด์เดอะแก๊งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ